ค่ะกลับเข้ามาสู่ในช่วงที่2ค่ะหลังจากที่ในช่วงแรกเราได้พูดถึงผลงานของสมาคมจักรยานในรอบปีที่ผ่านมามาถึงตอนนี้ค่ะช่วงนี้เราจะมาพูดถึงผลงานในปีนี้แล้วก็ต้องมาถามคนทำงานคนหาเงินอย่างเสธฯหมึกของเราด้วยค่ะว่าเหนื่อยไหมท้อไหม <laughs> ค่ะเสคะ
คือบางครั้งเนี่ยอย่างจัด Tour of Thailand เนี่ยใช้เงินไม่ต่ำกว่า10 ล้าน เผลอๆประมาณ20บางที มันก็ท้อเหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ว่าผมเองเนี่ยมันจะท้อแค่แป๊บเดียว แล้วก็เราต้องมาคิดว่าถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ
ค่ะ
แล้วที่เราทำมาเนี่ย เราจะหยุดได้ยังไงมันไม่ได้ต้องเดินหน้าต่อไป ยังไงก็ต้องกัดฟันสู้นะฮะ
ค่ะ
ก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะ ก็ไหว้ แม้กระทั่งเจ้าที่เจ้าทางอะไรต่างๆไปแข่งขันนี่ยังต้องไหว้
ค่ะ
ไปเจอฝนบางทีหยุดเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเรามีเจตนาดี
ค่ะ
นะเหมือนการทำพระเวลาเขาจะทำพระ หล่อพระหล่ออะไรก็ตามมันอยู่ที่เจตนาก่อนเรามีเจตนาดีเนี่ย อุปสรรคมันก็จะไม่มี บางทีจะไปแข่งขันแล้วมันยังไม่มีเงิน แต่ตั๋วต้องจอง บริษัทตั๋วเนี่ยขอเงินก่อน
ค่ะ
เรื่องของวีซ่าต้องผ่าน ไม่ผ่านก็ไปไม่ได้ องค์ประกอบต่างๆเยอะแล้วเงินจะเอาที่ไหนอย่างไรก็ถึงบอกว่าได้ผู้ใหญ่ใจดี บางทีมันก็เสี้ยววินาทีเดียวก็ได้นะอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
มันก็เป็นกำลังใจไงที่เราจะทำอีกประการหนึ่งก็คือนักกีฬาจักรยานเนี่ยมันน่ารักอยู่อย่างหนึ่ง คือเลี้ยงง่าย
ค่ะ
ไม่เหมือนกีฬาประเภทอื่นนะฮะมีอะไรกินก็กิน ไม่มีก็บอกกันไม่มีไม่มีก็ไม่มีเนี่ยตอนนี้เก็บตัวที่โคราชไม่มีพี่เลี้ยงนะ
ค่ะ
ผมคุยกันก่อนเลย ตอนนี้ไม่มีเบี้ยเลี้ยงเพราะว่ากกทเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าไปชิงแชมป์เอเชียเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเบี้ยเลี้ยงให้
ค่ะ
มีแต่เบี้ยเลี้ยงแข่งขัน นะเราก็ต้องหนึ่งโรงแรมต้องจองข้าวต้องหาให้เขากินโค้ชก็ต้องดูแลน้ำมันก็ต้องมี อะไรต่างๆอีปาถะเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นระบบของการกีฬาเนี่ยเขาจะเอาเฉพาะโครงการอย่างเช่น กีฬาซีเกมเอเชียนเกมบีชเกมเนี่ย
ค่ะ
พวกนี้มันจะมีงบ แต่ถ้าเป็นกีฬานอก ที่เขากำหนดไว้เนี่ย มันจะได้เฉพาะค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับ
โอ้โห
แล้วก็ค่าที่พักเท่านั้น
ค่ะ
บางทีได้แค่ค่าตั๋วเครื่องบินก็มีนี่คือ
อืม
บางทีท้อไง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าท้อแล้วถ้าเราท้อสักคนหนึ่งเนี่ยมันหยุดหมดเลยนะ เฟืองทุกตัวเนี่ยหมดมันหยุดหมดเลยไม่ใช่ว่าผมจะคุยว่าตัวผมเองไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ามันมีการแบ่งหน้าที่กัน
ค่ะ
เลขาเนี่ยก็ถึงบอกว่าเป็นแม่บ้านไง มันต้องดูทุกเรื่อง
ดูแลทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างสารพัด นะตั้งแต่ ภาษา คำโบราณเขาบอกสักกระเบือยันเรือรบเงี้ยมันต้องดูหมด
ค่ะ
อาหารการกิน การจะไปยังไงขึ้นเครื่องบินยังไงการแต่งตัว สารพัดหมดเมื่อไปแล้วจะทำยังไงให้ได้ชัยชนะ อาหารเสริมอาหารบำรุงอะไรต่างๆนานานะเทคนิคต่างๆรถก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย มันอีปาถะแล้วจักรยานเป็นกีฬาที่ใช้เงินเยอะ รถจักรยานคันหนึ่งเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 4-5 แสน แล้วก็อุปกรณ์อะไหล่ spare part อีกอะไรอีก มากมายมหาศาลเหลือเกินนะนี่คือสิ่งที่ถามว่าท้อไหมบางทีมันก็ท้อแต่ถ้าเราท้อ แล้วนักกีฬาที่อยู่ข้างหลังเราจะทำยังไงสตาฟโค้ชก็ดีอะไรก็ดีเจ้าหน้าที่ก็ดีอะไรก็ดีถ้าเราหยุดสักคนหนึ่งเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หยุดหมด มันไม่ได้เราต้องทำอย่างน้อยเราตั้งธงไว้ว่าเราต้องทำเพื่อคำว่าประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เพื่อสมาคมจักรยานที่ก่อตั้งมา54 ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ต้องนึกถึงอาจารย์เสรีไตรรัตน์ บิดาแห่งวงการจักรยานคุณปรีดาจุลมณฑลที่ทำชื่อเสียงมาแล้ว แล้วมันจะมาหยุดในสมัยเราหรือมันต้องเดินต่อไป
ค่ะ
แล้วก็เราก็คาดหวังไว้ว่าเนี่ยเอเชียนเกมเนี่ย เราไปได้ นักกีฬามาคนหนึ่งก็คือไอเมด้าคาเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเอเชียนเกมเนี่ยน่าจะแข่งได้อันนั้นแหละถ้าเราได้เหรียญทองขึ้นมาเนี่ยอะไรต่างๆมันก็น่าจะตามมาบ้าง
ค่ะ
เพราะขณะนี้ลู่กับถนนก็ดีแล้วก็ดีเราได้ในระดับหนึ่งมันยังไม่พีค
ค่ะ
ถึงคุณปรีดาจุลมณฑล ก็กำลังหาช้างเผือกอยู่ส่งไปทั้ง service ส่งไปฝึกส่งไปแข่งทำทุกอย่าง แต่มันยังไม่ถึงเป้า
ค่ะ
ก็ต้องไม่ท้อ ต้องเอาให้ได้
งั้นมาว่ากันในถึงปีนี้ค่ะเสยเป้าหมายใหญ่ก็คืออยู่ที่ซีเกมปลายปีที่ประเทศพม่าตอนนี้สมาคมมีการเตรียมทัวร์เตรียมทีมเตรียมนักกีฬายังไงบ้างคะ
คือซีเกมเนี่ยผมเตรียมมาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วคือเตรียม ชิงแชมป์เอเชียแล้วก็เตรียมซีเกมด้วย
ค่ะ
นักกีฬาตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นตัวจริงเกือบหมดละ แต่อาจจะมาเสริมนิดหน่อยก็จะดูจากไอ้แมตช์ของสมาคมที่เหลือเนี่ย
ค่ะ
สนาม2สนาม3สนาม4สนาม5มีใครที่โดดเด่นมาล้มไอ้พวกที่
เก็บตัวอยู่
เราเก็บตัวอยู่เนี่ยคนนั้นก็ต้องกลับบ้านไปคนนี้ก็ต้องมาแทน
ค่ะ
ก็บางทีมันก็ตลกอยู่ในใจมีคนโทรศัพท์มาจะฝากลูกให้เป็นทีมชาติเนี่ย
โทรมาฝากเลยอะค่ะ
ผม ก็เลยบอกว่ามันไม่ได้หรอกจะรักชอบกันยังไงก็ตามผมทำไม่ได้
ค่ะ
กีฬาทีมชาติเนี่ย มันคือหนึ่งต้องเบสที่สุดต้องดีที่สุด
ค่ะ
ถ้ามาฝากกันเหมือนฝากเด็กเข้าเรียนไม่ได้ แล้วเวลาไปแข่งแล้วมันเสียมันบ๊วยมันอายเขา
ค่ะ
งั้นคุณมีความสามารถเท่าไหร่คุณระบายมาให้หมดเลย ถ้าชนะเขาได้ก็เอาไปเลยมันจับกันด้วยเวลา ใช่ไหมอย่างในลู่เนี่ยมันก็เอาเวลามาทดสอบ pursuit เงี้ยใครเวลาดีก็ได้ไป
ค่ะ
อาจจะมาฝากกันก็คงไม่ได้นะแล้วเราก็เตรียมตัวมาอย่างดีแล้วเนี่ยพอหมดไปอินเดียกลับมาพักผ่อนนิดหน่อยเอาแข่ง Tour of Thailand เสร็จปั๊บเข้าค่ายแล้ว
ค่ะ
เข้าค่ายเก็บตัวแล้วครับใจคราวนี้จะไปเก็บเชียงใหม่ละ
อ๋อ
เชียงใหม่เนี่ยถึงแม้ว่าประเทศพม่าเนี่ย เรามีโค้ชไปนะตอนนี้เราโชคดีอย่างเรามีโค้ชไป3คนแล้ว
อยู่ที่พม่าเหรอคะ
ตอนนี้ อยู่ที่พม่าตอนนี้มีโค้ช ไปเหมือนกับ จะพูดสอดแนมก็ไม่ได้นะ <laughs> ไปหาข่าวว่างั้น
ค่ะ
หาข่าวว่าสภาพสนามเป็นอะไรมีอะไรก็ส่งกลับมา
อ๋อ
เราจะได้พัฒนาดูสนามให้มันเข้ากันนะ
ค่ะ
มี2คนไปฝึก mountain bike ให้เขา
อืม
คนหนึ่งสุพัฒน์ศรีสวัย
ค่ะ
อีกคนก็พี่สนนี่ก็เรื่องของ BMX
อ๋อ
แล้วเขาขอมาอีก2คน กำลังจะส่งไป2คนก็คือถนน
โอ้โห
ลู่ไม่มี
ส่งไปหมดแล้วเราจะ
หมดเลยฮะหมดเลย
เหลือไหมคะ
ตอนนี้โค้ชเราต้องมีสองขยัก
อ๋อค่ะ
ดีที่สุดเราต้องเอาไว้นี่
ค่ะ
ที่นู่นก็ไม่ใช่ไม่ดีดี ดีเหมือนกันแต่ดีดีพอๆกันนะ
ค่ะ
ก็แยกออกไป
ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันตรงนี้ตอนนี้กำลังผมกำลังขอกกทเนี่ยเพื่อที่จะขอ ว่าจ้างโค้ชเสือภูเขาจากแถวแถว ยุโรปเอามาช่วยเสริมอีกคนหนึ่งเพราะเสือภูเขาตอนนี้
อ๋อ
อีกสองคนก็ไปราชการพิเศษ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็เหลืออยู่อีกประมาณ2คนก็จะเอาโค้ชฝรั่งมาเสริมอีกตรงนี้เพราะว่า เราเนี่ยเป็นเจ้าในการแข่งขัน downhill ชาย downhill หญิง
ค่ะ
นะฮะธนพลจารุเพ็งกับวิภาวีดีคาเบเรส
ค่ะ
นี่เราได้ทั้ง2เหรียญเลยชิงแชมป์เอเชียแต่ตอนไปอินโดเนี่ยไปโดนเขาสับขาหลอก
<laughs> สัปดาห์หรอก
เราก็เลยแย่เลยนะเจอหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
มันมียุทธวิธีแต่พม่าคงไม่สับขาหลอกเราหรอกหรือจะหนักกว่าอินโดก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
แต่เรามีคนของเราไปอยู่แล้วเราก็เบาใจนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราก็ผมกะจะไปถึงแม้เป็นที่เรียบผมจะไปซ้อมที่สูง
อ๋อค่ะ มันจะไปช่วยในเรื่อง
พอ มันจะได้เรื่องการระบบการหายใจ
ค่ะ
เพราะว่าไปซ้อมแถวอินทนนท์แล้วก็มันเงียบนักกีฬาหนีไปไหนไม่ได้
อืม
มันสบายสบายอ่ะคือนักกีฬาเนี่ยบางทีมันก็ต้องเห็นใจนะ
<laughs> ค่ะ
พอเราไปบีบคั้นมากๆมันก็ไปบางทีก็ต้องหลีตาบ้างอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ในระเบียบวินัย เราลงทุนโรงแรมมาเยอะเสร็จแล้วมาเสียเพราะไอ้เที่ยวแค่วันเดียวเนี่ย
อืม
มีตัวอย่างตอนที่เราเป็นเจ้าภาพที่เชียงใหม่
ค่ะ
คงจำได้มีนักกีฬาไทยนำมาอยู่คนเดียวโอ้โหนำมาเหรียญทองแน่นอนแล้ว นะเอาเข้าจริงๆพอโค้งสุดท้ายเนี่ยอ้วกแตกอ้วกแตนแพ้เขาหมดเลยก็เพราะวันเดียวนี่แหละ
ค่ะหนีเที่ยววันเดียว
หนีเที่ยววันเดียวก่อนแข่ง
ค่ะ
เพราะตอนที่อยู่ค่ายพักนักกีฬาเนี่ยบางทีมันก็ดีอย่างไม่ดีอย่าง นะที่700 ปีไอ้นักกีฬาจักรยานไปชอบนักกีฬากีฬาเข้ามันก็เลยไปกันใหญ่เลยแล้วก็เลยไม่ได้เหรียญเลย
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ต้องคุมให้ดี
ค่ะก็เลยทำให้เสค่อนข้างที่จะเคร่งครัดในเรื่องตรงนี้ด้วย
ระเบียบวินัยไม่ได้ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมทำงานในจริงจังบางทีอาจจะเห็นว่าดุ แต่ผมเป็นคนใจดี แต่ว่ามันต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบ อะไรเป็นยังไงก็ต้องว่าไปตามนั้นเพราะว่าถ้านักกีฬาขาดซึ่งวินัยแล้วเนี่ย โอกาสชนะยาก ใช่ไหมฮะอย่างเช่นซ้อมมาดีอย่างล่าสุดเนี่ยนักกีฬาผมคนหนึ่งเนี่ยไปเก็บตัวยังสวิตเซอร์แลนด์กลับมาเนี่ย แล้วไปอีกทีเนี่ยโค้ชรายทางสวิตรายงานมาเลยว่า สภาพเท่ากับศูนย์
กลับมาเมืองไทยไม่กี่วันนะคะ
สภาพเท่ากับศูนย์ตอนหลังนี่ผมเลยต้อง เนี่ยลงเครื่องปั๊บผมรับไปเลย ห้ามนอกลู่นอกทางผู้หญิงมาคอยแล้ว เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
งั้นบอกผมเรียกเขามาคุยแล้วบอกว่าไอ้ความรักมันมีไอ้เราก็เหมือนกันตอนวัยรุ่นมันก็ต้องมีแต่มันต้องรู้จักกาลเทศะ
ค่ะ
ต้องรู้จักหักห้ามใจ อดเปรี้ยวไว้กินหวานเอาแข่งให้จบก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ค่ะ
ต้องอย่างนี้ถ้าเหมือนคุณปรีดาเขาก็เล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
ตอนเขาเป็นนักกีฬาเนี่ยบางทีเขาก็ต้องมีแต่เขารู้ว่าเขาควรจะไปเวลาไหนอย่างไร
ค่ะ
ถ้ารู้อย่างนี้ได้เนี่ยเป็นนักกีฬาที่ดี
แล้วก็คำถามสุดท้ายค่ะเสคะ20 กว่าปีกับวงการจักรยานถ้าเสเลิกทำเนี่ยเส คิดว่าจะต้องมีตัวแทนขึ้นมาทำหรือมองใครหรือเปล่าคะ
มองอยู่มันยังไม่มี
ค่ะ
อยากจะผ่องถ่ายเหมือนกันให้มาศึกษาเนี่ย แต่มันต้องครบเครื่องนะ
ค่ะ
หนึ่งการทำบริหารจัดการจักรยานนี่มันต้องมีทุกรูปแบบ ลูกล่อลูกชนเรื่องการประสานสิบทิศ เรื่องของการตัดสินใจ เรื่องของ การกว้างในวงการต้อง ทั้งผู้ใหญ่ที่เหนือสุด ทั้งระดับใกล้เคียงทั้งระดับล่างเนี่ย มันต้องได้ครบวงจร ตอนนี้มีเหมือนกันแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงอ่ะการตัดสินใจการ
ยังไม่ครบเครื่องใช่ไหม
ลังเลเนี่ยออกลูกลังเลไม่ได้เลยเหมือนมวยยกสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
ออกลูกลังเลเนี่ยแพ้เลย
ค่ะ
นะฮะงั้นมันต้องครบเครื่อง แต่ก็คิดว่าน่าจะมีนะแต่ มันต้องถึงเวลามันก็ต้องมีอ่ะ ใช่ไหมมันเราคนมันจะไปอยู่ค้ำฟ้ามันคงไม่ได้ เวลาถ้าไปแล้วคนอื่นก็ต้องทำได้แต่มันจะดีไม่ดีนะมันก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ จะเป็นกังวลไหมคะเสว่าคุณ ตัวของเสเองและรวมถึงในอดีตทั้งอาจารย์เสรีทั้งคุณปรีดาเนี่ยคือร่วมกันทำร่วมกันสร้างมาจากศูนย์แล้วบอกว่าเริ่มจากศูนย์เลยทีเดียวก็ว่าได้แล้วก็จะมาถึงตรงนี้ถ้าเกิด ถ้ามีคนที่ไม่มีความรู้หรือว่าอะไรมาทำเงี้ยเราจะเป็นกังวลไหมคะ
มันก็ถ้าภาษาใหม่ก็บอกมันจะเสียของ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องประคับประคองไปก่อน
ค่ะ
จนกว่าถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยเลย แต่ยังไม่ได้ก็ต้องช่วยกันดู
อืม ค่ะ
เป็นพี่เลี้ยงไปก่อน นะแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยมัน เราก็คิดว่าเราก็คงยังดำเนินการได้อยู่นะและในขณะเดียวกันก็ต้องหาคนใหม่ขึ้นมาช่วยเราด้วย
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องครบองค์ประกอบอย่างที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ประการสำคัญเนี่ยคือเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย
ค่ะ
อย่าลืมว่าจักรยานแต่ละคันที่เราซื้อมาเนี่ย มันเคยมีในอดีตนะ
มูล ค่ะ
ซื้อมาแข่งซีเกมที่เชียงใหม่พอขนกลับมาไม่เข้าคลังไม่รู้มันหายไปไหน
เจอตามร้านขายของ
ไปเจอตามร้านขายของเนี่ยมันสูญเงินของรัฐบาลไปเยอะ
ค่ะ
ผมเนี่ยไม่มีนะเรื่องพวกนี้ผมจะรักษาแล้วผมจะเก็บ แล้วก็รถใหม่ๆทั้งนั้น ได้เงินจากการกีฬาก็ต้องทำให้คุ้มค่า แล้วก็ต้องให้นักกีฬาขี่รถที่ดี มันเป็นขวัญอย่างหนึ่งของนักกีฬาเวลาเขาเรียก แต่ละคนแต่ละคนไปที่เส้นสตาร์ทมันจะมองรถกัน ไอ้นี่รถใครรถใคร บางทีไปเจอรถเราในเก่าที่สุดใจมันก็ฝ่อแล้ว แต่ถ้าเราใหม่สุดนี่เราก็กระยิมยิ้มย่องได้แต่ต้องขี่ดีด้วยนะ
ใจชื้นใช่ไหมคะค่ะ
ไม่ใช่ใหม่สุดแล้วอยู่บ๊วยแย่กันเผลอๆรถยี่ห้อนั้นเขาเลยไม่ขายใครเลย ก็เป็นได้
ค่ะนี่ก็เป็นต้องบอกว่า 20 กว่าปีที่คลุกคลีอยู่กับวงการจักรยานท่านไม่ได้เป็นเพียงแค่เลขาแต่ท่านเป็นเหมือนกับพ่อคนหนึ่งของนักกีฬาที่จะดูแลและเอาใจใส่ในทุกๆเรื่องนะคะเรียกว่าเดินไปไหนนี่ถ้าไม่บอกว่าท่านเป็นเลขาสมาคมนี่จะไม่มีใครรู้เลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นเบื้องหลังความสำเร็จที่ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ปีหรือ2ปีแต่ต้องใช้เวลาในการพัฒนาที่นานพอสมควรและจนมาถึงวันนี้ค่ะก็ต้องมาลุ้นกันว่าในวันที่มีนาคมนี้ค่ะสมาคมจักรยานจะได้รับรางวัลสมาคมยอดเยี่ยมแห่งปีหรือเปล่าค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันแล้วก็พลโทเดชานะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็ต้องขอขอบคุณเสมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ